You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับหุ้น อัปเดตนะครับผมหุ้นติดตามนะครับกับ BROOK นะครับผมมากันอีกแล้วนะครับผมจนถึงตอนนี้นะครับ BROOK นะครับผมยังไม่เบรกเลยนะครับ <laughs> คือเขาแบบทำ divergence จนแบบมันโอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผม ใน time frame day ตอนนี้เนาะ ก็เขาก็ยังคงอยู่ในกรอบดูตรงเมาส์ผมนะครับกรอบ 0.51 แล้วก็ 0.57 นะครับผมเขาก็ยัง sideway อยู่ตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับ RSI เนี่ยก็มีการยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม <coughs> สวยมาก MACD ตอนนี้ทับกันอยู่กับเส้น Signal นะครับผมบริเวณลบ 0.01 นะครับผม แล้วเขาก็มีข่าวนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น ปันผลนะครับผมขึ้น XD จะได้สิทธิ์ปันผลวันที่ 26 นะครับผมเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาเนาะ 0.0050 นะครับผมต่อหุ้นนะครับสำหรับ BROOK บอกว่าทั้งที่บริษัทนี้ยังมีการขาดทุนนะครับผมจากการซื้อบิตคอยน์นะครับเหรียญบิตคอยน์กับเหรียญคริปโตหลายหลายเหรียญเลยเขาซื้อหลายอย่างมากนะครับสำหรับ BROOK เนี่ย แต่ก็ ยังมีปันผลให้อยู่นะครับผมน่าสนใจครับ วันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูใหม่ก่อน วันที่ 26 นะครับผม อาทิตย์หน้านะครับผมก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD มีสิทธิ์รับปันผลเนี่ย น่าสนใจมากๆนะครับผมขณะเดียวกันที่เขาทำ Divergence นะครับผมมองว่า เขาอาจจะมีการเบรกก่อนขึ้น XD ก็ได้นะครับเนาะเพราะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงขึ้น XD เสร็จปุ๊บเขาก็อาจจะแบบ มีการ take profit นะครับผมเนาะ ก็เป็นได้นะครับสำหรับ BROOK แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมก่อนถึงวันที่ 26 นะครับ เฝ้าเลยครับ BROOK นะครับผมต้องมีอะไรสวยๆงามๆให้เราได้เห็นกันบ้างนะครับเนาะ คือมันสวยมากเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆนะครับผม ก็ วันที่ 15 ที่ผ่านมาก็มีเด้งขึ้นไปชนนะครับ 0.57 เนาะแต่ก็ไม่ผ่านนะครับผมเป็นแนวต้านที่มีนัยยะนะครับผม ขยับเข้ามาดูที่ Time Frame 60 นาทีสิ ก็สวยนะครับผม ยังโอเคอยู่ไม่ได้ขี้เหร่อะไร Time Frame 30 นาที RSI ก็เหมือนมีการบีบอัดขึ้นไปนะครับผม ยังคงดูดีอยู่นะครับผม ยังคงอยู่ในเกมแล้วก็ยังคงดูดีนะครับผม Volume by Price ดิ ก็ทุนส่วนมากก็อยู่ที่ 0.59 นะครับผมแล้วก็ 0.67 เนาะ ได้เปรียบมากครับตอนนี้ ผมก็เลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับ BROOK เนาะ โอ้โห น่าสนใจครับน่าสนใจน่าสนใจเรามาดูที่ Time Frame Week กันหน่อยสิ ถือว่าการย่อมาครั้งนี้นะครับผม ย่อลึกมากๆนะครับผมสำหรับ BROOK เนี่ยอย่าง Time Frame Month นะครับผมเราก็ลองตี Fibo ลงมาเขาลงมาเกือบจะถึงบริเวณ 78.6% นะครับผม 78.6% ราคาจะอยู่ที่บริเวณ48 สตางค์เนาะ 0.48 เนี่ยเขาจะลงมาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เขาอยู่ที่ 0.54 เนาะ คือต้องบอกว่า BROOK เนี่ย คือ เขาค่อนข้างที่จะลงมาลึกมากๆนะครับผม ลึกมากเลยนะ MACD ใน Time Frame Month นี่ตัด ลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอสัญญาณนะครับเนี่ย MACD ใน Time Frame Week เนี่ย ตัดเมื่อไหร่ก็จะส่งผลไปที่ Time Frame Month นะครับผมใกล้แล้วนะครับผมมองว่า BROOK เนี่ยใกล้ถึงจุด กลับตัวแล้วนะครับผมใน Time Frame Week RSI เขาก็มีการยกโลขึ้นมานะครับผม สวยมากๆนะครับผมทำ Oversold แล้วก็ยกโลด้วยนะ MACD ตอนนี้ก็เหมือนจะตัดเส้น Signal นะครับผมช่องว่างอยู่มีแค่นิดเดียวนะครับผม MACD อยู่ที่ 0.09 นะครับผม ลบ 0.09 ส่วนเส้น Signal อยู่ที่ลบ 0.08 เนาะอีกนิดเดียวครับผมอาทิตย์หน้านะครับผม ถ้ามีการเบรกนะครับผม MACD Time Frame Week ตัดแน่นอนครับสำหรับ BROOK เนาะ ถ้า time frame day ตัดนะครับผม time frame week ตัด time frame month นะครับผมมีการตัดนะครับผม มันอาจจะเป็นรอบที่ BROOK เนี่ยมีการกลับตัว สวยๆ ก็ได้นะครับผมเนาะ ผมก็ตามนะครับผม BROOK ผมก็จะตามแล้วก็เอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ BROOK เนาะก็ถือว่ายังอยู่ในเกมอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับผม เพื่อนๆก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับผมจะมาอัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมโอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็น ที่ แตกต่างนะครับผมมีมุมมอง ที่อยากจะมาพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกด Subscribe ไว้เลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดี ครับผม